เรียนออนไลน์กับโรงเรียนความรู้เป็นหนึ่ง ตามแนวความรู้เป็นหนึ่งโมเดล สัปดาห์ที่ แปด บทที่ สี่ ระดับชั้นม หนึ่ง วิชาประวัติศาสตร์ เรื่องเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สมัยโบราณ คลิปนี้ใช้คู่กับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ชั้นม หนึ่ง ของกระทรวงศึกษาธิการ วันที่หนึ่ง กิจกรรมที่เราจะทำกันในวันนี้มีทั้งหมด สาม ช่วง คือ ช่วงที่หนึ่ง ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ช่วงที่สอง อาณาจักรนามเวียด ช่วงที่สาม อาณาจักรฟูนันครับ การค้นพบหลักฐานทางโบราณคดี เช่นเครื่องมือหิน เครื่องมือโลหะ โครงกระดูก และสิ่งของที่ใช้ฝังอยู่ใต้ดินตามที่ต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้เราทราบว่าภูมิภาคนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่ตามที่ต่างๆมานับแสนปีแล้ว นักโบราณคดีได้แบ่งช่วงเวลาของการศึกษายุคก่อนประวัติศาสตร์นี้ออกเป็นสมัย ตามลักษณะพัฒนาการของเครื่องมือเครื่องใช้ และตามอายุของวัตถุที่สามารถตรวจสอบได้ โดยดูจากอายุของชั้นดิน หรือใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ เนื่องจากหลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้มีความเก่าแก่มาก การบอกอายุจึงไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนแน่นอน จึงต้องใช้การประมาณ ซึ่งมักจะกะประมาณเป็นช่วงพันปีหรือหมื่นปี สมัยแรกที่คุณครูจะพาไปดูคือสมัยที่เก่าที่สุดเลยครับ คือสมัยหินเก่า การเริ่มต้นสมัยหินเก่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มต้นไม่พร้อมกัน ในช่วงเวลาดังกล่าว ดินแดนส่วนใหญ่เป็นป่าเขตร้อน มีต้นไม้หนาแน่น ฝนตกหนัก มีสัตว์ป่ามากมาย มนุษย์ในสมัยหินเก่าดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์ เก็บอาหารที่ได้จากธรรมชาติ เช่นพืชป่าและผลไม้ นักโบราณคดีได้พบเครื่องมือสมัยหินเก่า กระจายอยู่ตามแหล่งต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตั้งชื่อวัฒนธรรมที่พบตามชื่อแหล่งต่างๆ เช่น แหล่งอารยธรรมหินเก่าในไทย เรียกว่าวัฒนธรรมแควน้อย ในยุคหินเก่านะครับ จะอยู่ประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่งหมื่น ปีมาแล้ว ไม่มีที่อยู่อาศัยแน่นอน อยู่ตามธรรมชาติ ดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์ เก็บของป่า อยู่เป็นครอบครัว และใช้เครื่องมือหินหยาบ สมัยต่อไปนะครับ ยุคหินใหม่ ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว เริ่มรู้จักการเกษตรเลี้ยงสัตว์ เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติเกษตรกรรม รู้จักการสร้างบ้าน เลิกอพยพ เครื่องปั้นดินเผา การทอผ้า เกิดประเพณีฝังศพ เริ่มมีความสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆกับต่างดินแดน ใช้เครื่องมือหินขัด ยุคสมัยต่อมาคือสมัยสำริด ประมาณ สี่พัน ถึง สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ยังมีการเกษตรกรรมอยู่ มีการตั้งบ้านเรือนแบบถาวร อยู่เป็นชุมชนขนาดเล็กใกล้แหล่งน้ำ เริ่มมีการค้าขายระหว่างชุมชน มีวัฒนธรรม ความเชื่อ มีพิธีกรรม เครื่องมือเครื่องประดับทำจากสำริด ใช้เทคโนโลยีในการทำเครื่องปั้นดินเผา และสมัยสุดท้ายคือ ยุคเหล็กประมาณ สองพันห้าร้อย ปี ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว มีเครื่องมือช่วยทุ่นแรง มีการเกษตรที่ก้าวหน้าขึ้น มีการตั้งชุมชนขนาดใหญ่ ใกล้แหล่งน้ำ มีผู้นำชุมชน มีคูเมือง กำแพงเมืองล้อมรอบ เครื่องมือเครื่องใช้ทำจากเหล็กและโลหะ งานที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนตามตัวอย่างที่คุณครูให้ไป อ่านหนังสือหน้า สามสิบหก ถึง สามสิบแปด แล้วสรุปสมัยต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ให้ชัดเจน พร้อมวาดภาพประกอบให้สวยงาม หรือติดภาพก็ได้นะครับ หลักฐานในสมัยหินเก่า หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดคือโครงกระดูกมนุษย์ที่พบบนเกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งนักโบราณคดีเรียกว่ามนุษย์ชวา นับเป็นมนุษย์รุ่นแรกที่พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับประเทศไทยหลักฐานทางโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดในยุคนี้ คือเครื่องมือหินกระเทาะหยาบๆ ที่แหล่งโบราณคดีเขาป่าหนาม บ้านแม่ทะ และบ้านดอนมูลในจังหวัดลำปาง แต่พบเฉพาะเครื่องมือจึงไม่สามารถทำให้ประติดประต่อเรื่องราวได้ หลักฐานที่ได้จากการขุดค้นและสามารถประติดประต่อเรื่องราวได้มากคือ หลักฐานที่ได้จากถ้ำหลังโรงเรียนบ้านทับปริก อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ซึ่งมีอายุอยู่ราว สามหมื่นแปดพัน ปีมาแล้ว แหล่งโบราณคดี สมัยหินใหม่ที่สำคัญได้แก่บ้านเก่าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โคกเจริญ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี โคกพนมดี อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี โนนนกทา อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เขาแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ แหล่งโบราณคดีสมัยสำริดที่สำคัญ ได้แก่บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี โนนนกทา จังหวัดขอนแก่น บ้านปราสาท จังหวัดนครราชสีมา บ้านดอนตาเพชร จังหวัดกาญจนบุรี บ้านยางทองใต้ จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ฝึกทหารปืนใหญ่ จังหวัดลพบุรี เขาสามแก้ว จังหวัดชุมพร ควนลูกปัด จังหวัดกระบี่ และสมัยสุดท้าย สมัยเหล็ก หลักฐานในสมัยเหล็กที่พบในประเทศไทยส่วนใหญ่มักจะต่อเนื่องกับแหล่งโบราณคดีสมัยสำริด เช่น แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นมรดกโลกด้วยนะครับ บ้านดอนตาเพชร จังหวัดกาญจนบุรี บ้านท่าแค จังหวัดลพบุรี บ้านยางทองใต้ จังหวัดเชียงใหม่ งานที่สองครับ ให้นักเรียนเขียนตามตัวอย่างของคุณครู เขียนโจทย์และเขียนคำตอบให้เรียบร้อยสวยงามครับ ช่วงที่สอง อาณาจักรนามเวียด คุณครูกลัวว่าเด็กๆจะลืม ให้นักเรียนจดเนื้อหาที่คุณครูสอนให้ครบ เฉพาะอันที่เป็นตัวที่คุณครูพิมพ์ให้ครับ หัวข้ออาณาจักรนามเวียดนะครับ อย่าลืมนะครับ เขียนเหมือนที่คุณครูเคยให้จดหน้ากระดานเลยครับ อาณาจักรแรกที่คุณครูจะพามารู้จัก คืออาณาจักรนามเวียด ซึ่งเป็นอาณาจักรของภาคพื้นทวีป อาณาจักรนามเวียด ชุมชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีหลักฐานเก่าแก่คือชาวเยอะหรือเวียด และชาวโล ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวเวียดนามในปัจจุบัน เรื่องราวของชนชาติเยอะและชนชาติโล ปรากฏในบันทึกของจีนมาตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่สาม พุทธศตวรรษที่สาม ศตวรรษคือช่วงเวลาทุกๆหนึ่งร้อยปี ฉะนั้นพุทธศตวรรษที่สามคือปีพุทธศักราชที่สองร้อยหนึ่งถึงพุทธศักราชสามร้อยครับ ในบันทึกของประเทศจีน บอกไว้ว่าอยู่ทั่วไปในบริเวณตอนใต้ของจีน จนถึงตอนเหนือของเมืองเว้ในปัจจุบัน ตามแนวราบลุ่มแม่น้ำแดง จนถึงปากแม่น้ำแดง เมื่อจีนขยายอำนาจเข้ามาในดินแดนของชาวเวียด นั้นก็พบว่าชาวพื้นเมืองรู้จักการควบคุมน้ำเพื่อการทำนาแล้ว แสดงว่ามีความสามารถในการชลประทาน นอกจากนั้นยังพบว่าสังคมของชาวเวียดเป็นสังคมที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ แต่ละกลุ่มจะมีหัวหน้าของตัวเอง และมีกษัตริย์เป็นผู้ปกครองรวมกัน ประมาณปีพุทธศักราชที่สามร้อย สามสิบห้า นายพลจีน ชื่อ เตรียวดา ได้เข้ามาปกครองดินแดนของชาวเวียด และสถาปนาเป็นอาณาจักรนามเวียดขึ้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สี่ร้อยสามสิบสอง จีนได้รุกรานและยึดครองดินแดนแถบนี้ และมาปกครองจนถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ชาวเวียดนามจึงสามารถขับไล่จีนออกไปได้ แต่ก็ยังแยกกันเป็นหลายกลุ่ม จนกระทั่งปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้นำชาวเวียดชื่อลีไทโท จึงสามารถรวบรวมกลุ่มต่างๆ เข้ามาอยู่ในอำนาจ และสถาปนาดินแดนไว้ใต้อำนาจของเขา เป็นเอกราชในชื่อไดเวียด โดยตั้งเมืองหลวงถังหลง หรือเมืองฮานอยในปัจจุบัน อยู่บริเวณที่ราบปากแม่น้ำซองคอย เนื่องจากเวียดนามเคยตกอยู่ใต้อิทธิพลทางวัฒนธรรมของจีนมาเป็นเวลากว่า หนึ่งพัน ปี จึงทำให้ชาวเวียดนามได้รับอิทธิพลของจีนมาผสมผสานกับวัฒนธรรมเดิมของตน เพื่อเกิดวัฒนธรรมใหม่ครับ ปัจจุบันอาณาจักรนามเวียดก็คืออาณาจักรเวียดนามในปัจจุบันนั่นเองครับ
งานที่สามครับ ให้นักเรียนสรุปเรื่องราวที่คุณครูเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ ติดรูปหรือวาดรูปแผนที่อาณาจักรนี้ด้วยนะครับ ตกแต่งให้สวยงาม จากนั้นให้นักเรียนติดภาพ พร้อมบอกว่านั่นคืออะไร ให้ติดภาพวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีน ที่อยู่ในเวียดนามในปัจจุบันและอดีตนะครับ เริ่มทำได้เลยครับ ช่วงที่สาม อาณาจักรฟูนัน อาณาจักรที่สองก็ยังเป็นอาณาจักรที่อยู่บนภาคพื้นทวีปอยู่นะครับ อาณาจักรนั้นคืออาณาจักรฟูนัน
เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่แปด หรือพุทธศักราชที่เจ็ดร้อยหนึ่ง ถึงพุทธศักราชแปดร้อย ทูตจีนชื่อ คังไถ ซึ่งเดินทางมาเยือนดินแดนแถบสามเหลี่ยม คำว่าดินแดนแถบสามเหลี่ยม ดินแดนแถบสามเหลี่ยม คือพรมแดนระหว่างไทย ลาว และพม่า ปากแม่น้ำโขง และที่ราบแม่น้ำโขงตอนใต้ ระหว่างพุทธศักราช เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึงพุทธศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ได้บันทึกว่า ในบริเวณนี้มีอาณาจักรแห่งหนึ่ง เรียกว่าอาณาจักรฟูนัน
เป็นอาณาจักรที่มีความรุ่งเรือง มีอักษรใช้แล้ว แต่เป็นอักษรของอินเดีย หลักฐานจากบันทึกต่างๆ ทำให้นักวิชาการสันนิษฐานว่า ศูนย์กลางของอาณาจักรแห่งนี้น่าจะตั้งอยู่ตอนใต้ของเขมร บริเวณเมืองออกแก้วหรือออกแอว และมีพื้นที่ครอบคลุมดินแดนของประเทศกัมพูชาบางส่วน และของไทย ในปัจจุบัน อาณาจักรฟูนันมีเมืองหลวงชื่อ วยาทะปุระ อาณาจักรนี้มีความสัมพันธ์ทางด้านการทูตกับจีนและอินเดีย หลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญและพบในอาณาจักรนี้ได้แก่ เหรียญเงินฟูนัน พระพุทธรูปศิลปะคูปตะของอินเดีย ประติมากรรมรูปพระวิษณุ เครื่องปั้นดินเผา เป็นต้น หลักฐานเหล่านี้พบกระจายอยู่ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาณาจักรฟูนันมีอิทธิพลครอบคลุมดินแดนบริเวณภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ในช่วงพุทธศตวรรษที่เจ็ด ถึงสิบ ดังปรากฏหลักฐานทางโบราณวัตถุ เช่น เหรียญเงินฟูนัน ประติมากรรมพระวิษณุ สวมหมวกพระกระบอง เครื่องปั้นดินเผาตามแหล่งโบราณคดีต่างๆ เช่น ที่เมืองจันเสน จังหวัดนครสวรรค์ เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นต้น สันนิษฐานว่าอาณาจักรฟูนันสลายตัวลงตอนต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสอง หรือพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมื่ออาณาจักรเจนละเข้มแข็งขึ้นแล้วเข้าโจมตีและยึดครองอาณาจักรฟูนันในที่สุดครับ
งานที่สี่ให้นักเรียนทำเหมือนงานที่สามเลยครับ งานวันที่หนึ่งครับ มีหกงานเลยนะครับ วันที่สองสัปดาห์ที่แปดแล้วนะครับ กิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้มีทั้งหมดห้าช่วง คือช่วงที่หนึ่งติวข้อสอบเรื่องศักราช คุณครูมีข้อสอบทั้งหมดสิบข้อมาให้เด็กๆทำนะครับ ช่วงที่สองอาณาจักรจามปา ช่วงที่สามอาณาจักรเจนละ ช่วงที่สี่อาณาจักรมอญ ช่วงที่ห้าการบ้านสุดสัปดาห์ครับ ช่วงที่หนึ่งติวข้อสอบเรื่องศักราช งานที่ห้านะครับ ก่อนที่เราจะไปติวสอบกัน ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา เขียนตามที่คุณครูให้ไป จากนั้นวิธีการตอบให้ตอบแบบที่คุณครูให้ตัวอย่างไปนะครับ แบบนี้แบบเดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเขียน choice มาด้วย ให้นักเรียนเขียน choice มาข้างล่างนะครับ ด้วยดินสอนะครับ
ข้อแรกที่คุณครูจะพาทำนะครับ ของชุดที่หนึ่งครับ ข้อแรกเขาโจทย์บอกว่า ศักราชแบบใดเป็นที่นิยมใช้มากที่สุดและเป็นศักราชสากล เรามาดูคำว่าศักราชสากลกันครับ ศักราชสากลมีแค่สองศักราช เท่านั้นนะครับ คือคริสตศักราชกับ ฮิจเราะห์ศักราชครับ สองศักราชนี้เป็นศักราชสากลใช้กันทั่วโลก ฉะนั้นเราตัดออกไปได้สองข้อคือ พุทธศักราชกับมหาศักราช พุทธศักราชจะใช้เฉพาะศักจะใช้เฉพาะประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติครับ อันต่อไปก็คือคริสตศักราช คริสตศักราชเนี่ยเป็นศักราชสากล ของศาสนา คริสต์ กับข้ององูเขาบอกว่าฮิจเราะห์ศักราชเป็นศักราชของศาสนา อิสลาม แต่เขาบอกว่านิยมใช้มากที่สุด มากที่สุด ฉะนั้น ฮิจเราะห์ศักราชจะใช้เฉพาะ ประเทศอิสลาม จะใช้เฉพาะประเทศที่เป็น อิสลามเท่านั้น จะใช้ประเทศที่เป็นอิสลามเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นประเทศที่เป็นอิสลามเช่นมาเลเซียเป็นต้นครับ ฉะนั้นฮิจเราะห์ศักราชก็ตัดทิ้งไปเพราะใช้เฉพาะอิสลาม ข้อเดียวที่จะตอบได้คือข้อคอควาย กากบาททับลงไปที่ข้อคอควายคือคริสตศักราชเป็นศักราชสากลด้วยและก็ใช้กันทั่วโลกในประเทศไทยก็ใช้ศักราชนี้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับข้อสอบคุณครูไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เราจะไปต่อกันที่ข้อที่เจ็ดครับ มาต่อกันที่ข้อที่เจ็ดนะครับโจทย์บอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องกอไก่พงศาวดารไทยสมัยอยุธยาใช้การนับแบบพุทธศักราช ขอไข่การนับศักราชแบบรัตนโกสินทร์ศกเริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่ห้า คอควายรัตนโกสินทร์ศกหรือรัตนโกสินทร์ศักราชที่หนึ่งตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้ สิบเอ็ด งองู พุทธศักราชหนึ่ง เริ่มใช้เมื่อเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง คำว่าเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเขาหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์สี่กรมจตุสดมประกอบด้วยเวียงวังคลังนา เปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในปัจจุบันครับ เรามาดูกันไปทีละข้อนะครับ พงศาวดารไทยในสมัยอยุธยา มาดูคำว่าสมัยอยุธยา ถ้าเขาบอกว่าสมัยอยุธยา สมัยที่ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ปกครองเป็นการเริ่มใช้ อันนั้นข้อนั้นจะถูกต้อง แต่ในนี้บอกว่าสมัยอยุธยาแปลว่าตั้งแต่ต้นเลยก็คือพระเจ้าอู่ทอง เริ่มใช้ตั้งแต่สมัยนั้นใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ เพราะพุทธศักราช เริ่มในสมัยพระนารายณ์ เริ่มใช้ในสมัยพระนารายณ์มหาราช ขอไข่การนับศักราชแบบรัตนโกสินทร์ศกเริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่ห้า ข้อนี้ยังถูกต้องอยู่แต่เราต้องไปดูข้ออื่นก่อน รัตนโกสินทร์ศกหนึ่ง เท่ากับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด มาดูกันที่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครับ พุทธศักราชนี้คือ คืออะไร พุทธศักราชนี้คือปีที่รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ รัชกาลที่ห้าขึ้นครองสิริราชสมบัติ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ฉะนั้นข้อนี้ยังไม่ใช่ ข้อนี้ก็ อย่าทิ้งไว้ก่อน ข้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ ข้อสุดท้ายคือข้ององู พุทธศักราชหนึ่งเริ่มใช้เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผิดมหันต์ พุทธศักราชที่หนึ่งเริ่มใช้เมื่อ พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานมีการนับทั้งหมดสองแบบ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องมีข้อที่สี่เพียงข้อเดียวเท่านั้นครับ เห็นไหมครับว่าข้อสอบที่ครูนำมา ก็ยังไม่ยากอยู่ดีครับ ช่วงที่สอง อาณาจักรจามปาครับ อาณาจักรที่สามครับ ที่คุณครูจะพามารู้จักคืออาณาจักรชื่อว่าจามปา อาณาจักรจาม หรืออาณาจักรจามปา เป็นอาณาจักรที่ตั้งขึ้นในเขตประเทศเวียดนาม อาณาจักรนี้ปรากฏชื่อในเอกสารจีนโบราณว่าหลินยี่ มีอายุอยู่ร่วมสมัยกับอาณาจักรฟูนัน ศูนย์กลางของอาณาจักรจามปาในระยะแรกคือเมืองตราเกียว หรือเมืองสิงหปุระ นักเรียนสังเกตนะครับ ว่าอาณาจักรในสมัยโบราณมักจะมีคำว่าปุระ ตั้งอยู่ใต้เมืองเว บริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองดานังในปัจจุบัน การที่อาณาจักรจามปามีเขตแดนติดต่อกันกับจีน ทำให้อาณาจักรจามปาต้องทำสงครามกับจีนบ่อยครั้ง ในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ เด็กๆน่าจะตอบคุณครูได้แล้วนะครับ ว่าพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ คือปีพุทธศักราชอะไรครับ เก่งมากเลยครับ พุทธศตวรรษที่ สิบสี่ คือพุทธศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง ถึงพุทธศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองครับ ศูนย์กลางของอาณาจักรจามปา ย้ายลงไปตั้งอยู่ที่เมืองพันรัง หรือพันธุรังคะ หรือญาติรัง หรือวิชัยปุรัง และในช่วงนี้ได้ทำสงครามกับจีน เขมรและชวาหลายครั้ง ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า มาอีกแล้วครับ พุทธศตวรรษ พุทธศตวรรษที่ สิบห้า คือช่วงปีพุทธศักราชอะไรครับ เก่งมากเลยครับ พุทธศตวรรษที่ สิบห้า คือพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ศูนย์กลางของอาณาจักรจามปาได้ย้ายกลับไปตั้งทางทิศเหนืออีกครั้ง ได้สร้างราชธานีใหม่ชื่ออินทรปุระ อยู่ในเขตกวางนำในปัจจุบัน ในช่วงเวลานี้ได้เกิดสงครามระหว่างอาณาจักรจามปากับอาณาจักรไดเวียด ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คือพุทธศตวรรษที่ สิบหก ครับ กษัตริย์จามปาองค์ใหม่สถาปนาเมืองหลวงที่เมืองวิชัย บินดิน ซึ่งอยู่ทางใต้ ในช่วงนี้จามปาทำสงครามพ่ายแพ้ทั้งต่อไดเวียดและกัมพูชา และในที่สุดก็ต้องล่มสลายและถูกอาณาจักรไดเวียดเข้ายึดครอง ในปีพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ กลายเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนามไปครับ งานที่หกนะครับ ให้เด็กๆหารูปภาพเกี่ยวกับอาณาจักรจามปา และเขียนบรรยายใต้รูปภาพด้วยครับ ว่ารูปภาพนั้นคืออะไรนะครับ เนื่องจากว่านักเรียนต้องจดสิ่งที่คุณครูสอนไปข้างต้นแล้ว นักเรียนจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปอ่านหนังสือหรือจดอีกครับ คุณครูอนุโลมให้หนึ่งงานนะครับ ช่วงที่สาม อาณาจักรเจนละ อาณาจักรเจนละตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง และเคยอยู่ใต้อำนาจของฟูนันมาก่อน แต่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง มาอีกแล้วครับ พุทธศตวรรษ พุทธศตวรรษที่ สิบสอง คือช่วงปีอะไรครับ เด็กๆน่าจะตอบคุณครูได้แล้วนะครับ เจนละกลายเป็นอาณาจักรใหญ่ สามารถยึดครองอาณาจักรฟูนันได้ อาณาจักรเจนละนี้ในจารึกภาษาสันสกฤต สมัยหลังเรียกว่ากัมพูชา และเป็นบรรพบุรุษของอาณาจักรนครหลวง ของกัมพูชาที่เริ่มต้นประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ผู้ปกครองของทั้งฟูนัน จามปา และเจนละ นับถือศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธนิกายมหายาน ซึ่งนำมาผสมผสานกันกับความเชื่อดั้งเดิมครับ ช่วงที่สี่ อาณาจักรมอญ รามัญประเทศ อาณาจักรมอญตั้งอยู่ในบริเวณระหว่างที่ราบลุ่มปากแม่น้ำสะโตง และแม่น้ำสารวิน หลักฐานของชาวอาหรับเรียกดินแดนแถบนี้ว่ารามัญประเทศ พงศาวดารมอญกล่าวว่าชาวมอญได้สร้างเมืองตะโทง หรือที่เราเรียกกันว่าท่าตอน เป็นเมืองหลวงในพุทธศักราช สองร้อยสี่สิบเอ็ด หรือพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ครับเด็กๆ พุทธศตวรรษที่สามนั่นเองครับ และมีความสำคัญเจริญรุ่งเรืองมาตลอดจนพุทธศตวรรษที่ สิบหก พระเจ้าอโนรธา กษัตริย์พม่าแห่งพุกามได้ทำสงครามชนะอาณาจักรมอญและได้กวาดต้อนชาวมอญจำนวนมากย้ายไปยังพุกาม ชาวมอญได้เป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรม รวมทั้งพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทให้แก่ชาวพม่าครับ ช่วงที่ห้า การบ้านสุดสัปดาห์ ชี้แจง หนึ่ง มีการบ้านสุดสัปดาห์ทุกอาทิตย์ในระดับชั้นม หนึ่ง และ สอง การบ้านสุดสัปดาห์ทุกงานมีคะแนนนะครับ การบ้านสุดสัปดาห์ที่คุณครูจะให้ทำเป็นของสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ งานที่หนึ่งเลยครับ ประวัติของฉัน ขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้เด็กๆทำไปตามลำดับที่คุณครูจัดไว้ให้ครับ ขั้นที่หนึ่งให้เด็กๆเตรียมกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น เตรียมตอนนี้เลยนะครับ และเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งด้วยครับ ขั้นที่สองให้เด็กๆหารูปภาพของตัวเองครับ ขั้นที่สามให้เด็กๆเขียนรายงานเป็น mind map เป็นข้อๆ หรือเขียนเป็นเรื่องราวก็ได้นะครับ โดยมีหัวข้อตามที่คุณครูให้ไปเลยครับ